ขอบพระคุณแล้วขอบพระคุณคุณยายใจดีนะคะ ที่เมตตาส่งของขวัญ ใหญ่มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวแกะเลยนะคะ แกะเลยอ่ะน้องแกะเอากรรไกรมาอ้วนนะมีด
มึงจะแกะเองเพื่อนนะมันแกะได้นะน้องมาหาแกะนี่นะ อ้วนมาจะแกะเองอุ้ย น้อง
เดี๋ยว
น้องอย่ามานะลูกอย่ามานะ
มันแกะง่ายอยู่
อ้วนถือน้องไปหน่อย อุ้ยเดี๋ยวหนูกลัวมีดโดนน้องอ่ะ
จับมือมามามาพี่น้อง
นี่มันจะใหญ่เกินบ้านเหรอ
วันนี้น้องไปนอน
ไม่รู้น้องมันร้องอ่ะพี่น้องเหนื่อยแล้วอ่ะ
นอนนอนนี่ได้ไหม
แต่น้องมันเล่นอยู่นู่นมันนอน
โอ
อุ้ย้
เสื้อผ้า
อุ้ยอ่ะน้องดูดิอ่ะน้องยืนขึ้นดู
ขอบพระคุณนะคะว้ามีขนมด้วย
อุ้ย ขนมอุ้ย
ขอบพระคุณครับป้าอ้วนขอบคุณครับป้าโจสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะนี่ตัวเล็กนะ
อันนี้มันคืออะไรอ่ะสับปะรด
ไม่รู้ ว้าคุณยายส่งตุ๊กตามาให้ด้วย
ให้อ่ะน้อง
กราบขอบพระคุณคุณยายมากๆเลยนะคะขอให้คุณยายสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
ให้อ่ะน้อง ให้โจ เอาน้องขึ้น
ร่ำรวยเงินทองนะคะ คุณยายค่ะ
นี่กับกับนี่
ที่เมตตาครอบครัวเรานะคะจะเป็นมือหนึ่งมือสองเราก็ดีใจมากๆเลยนะคะ
เดี๋ยวน้องมันจับขนมเอาไปน้อง
คุณแม่ขากราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ ขอให้ร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปเลยนะคะ
มา อุ้ยหมา มาอ้วน
เด็กๆนี่คือตื่นตื่นเต้นมาก โอ้ มีเสื้อกันหนาวด้วยนะคะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะคะ